เมนู
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดราดซอส
ทรงเครื่องอะไรก็ว่าไปได้
เต้าหู้ทอดทรงเครื่อง
แล้วแต่ แต่ว่าต้อง
เป็นสูตรคลุกแป้งทอดกรอบนะคะ
อ่า
แล้วทอด อันนี้เป็นเต้าหู้ชุบไข่แล้วทอดค่ะ อันนี้เราตกลงกันว่าเราจะทำเมนูเต้าหู้ทอดทรงเครื่องนะคะ สิ่งที่จารุวรรณคิดกับคทาหัดคิดไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้คทาหัดคิดแล้วก็ทำออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนจารุวรรณคิด ชุบไข่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เมนูที่หนึ่งนะคะ ซอสราดกะเพราโดยคทาหัดค่ะ
ราคา
นี่นะคะ ไม่ค่อยสวย เอาออกก่อน เอาแค่นี้ก่อน
อะไรอ่ะ ไข่ทอดกะเพรากรอบก็หยิบเอา เสร็จแล้วหนึ่ง
เมนูที่หนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย น้ำซอสมันน้อยไปหน่อย
กะเพรานี่กิน
เมนูวันนี้ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้พ่อเป็นเทปได้
นี่กะเพรากรอบ
โอ้โห
โอ้โห เขาให้กิน เต้าหู้ทอด
นี่พ่อกินเต้าหู้นี่พ่อกินอย่างนี้พรีเซนเตอร์
ทรงเครื่อง โอ้พ่อชอบกินกะเพรากรอบ
นะ
กินอย่างนี้เป็นคำคำ
อ๋อ เต้าหู้หมดไปแล้ว
โอ้โห อร่อยไหมคะ เมนูที่หนึ่งค่ะเมนูที่สองเดี๋ยว อย่าเพิ่งกินค่ะเก็บไว้เที่ยง
พักกลางวันก่อน
อ๋อกินไม่หมดแล้วมันยังอยู่เยอะ
เรียบร้อยค่ะเมนูที่สอง เต้าหู้ทรงเครื่องผัดขึ้นฉ่ายค่ะ
อืม